สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพามาแกะรอก Curado DC นะครับ ตัวนี้มันเสียนะครับผมอ่ามันมีอาการก็คือ มันหมุนจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คืออ่าหมุนไม่ได้นะครับ ก็คือตัวเขาควาย กับตัวหนอนนะครับ มันจะมีปัญหาคือตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถึงจะมีระบบ safety ของ Shimano แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือ ถ้าถ้าตัวหนอนมันไปไม่ได้ก็คือมันจะจะ จะหมุนไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มีระบบนี้นะครับ มันจะหมุนจนเฟืองพลาสติกพังได้เลยนะครับนี่ครับ สาเหตุสาเหตุมันก็จะอยู่ที่ตัวเขาควายนะครับ ชุดเขาควายไม่กับชุดตัวหนอนนะครับ ตัวนี้ สาเหตุที่มันเสีย นี่นะครับ อ่านี่นะครับเขาควาย นะครับ เขาควายจะแหลมนะครับก็สึก นี่คือเขาควายมันสึกนะครับ คน นี่นะครับเป็นเพราะเขาควายนะครับ เขาควายมันแหลม อ่าแล้วก็เราก็ต้องมาดูรอยนะครับ ดูรอยของ ของตัวนี้นะครับ ของตัวหนอนนะครับ ตัวนี้นี่เสียเรียบร้อยนะครับ ก็คือตัวหนอนมันเป็นรอยนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นรอย กินเข้าไปเนี่ย อันนี้คือเราจะต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องสั่งอะไรมาเปลี่ยน เพื่อที่จะให้ใช้งานได้ ส่วนอะไหล่ผมสั่งมาเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นของลูกค้าอาจจะเป็นอะไหล่ของชิมาโน่นะครับ ก็มีตัวหนอนกับเขาควายครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มครับ อันดับแรกครับ เราก็ต้องถอด น็อตตัวนี้ก่อนนะครับน็อตตรงน็อต อ๋อไขควงใหญ่เกินไปนะครับ นี่ครับ ถอดน็อตที่น็อตน็อตออกกันก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะใช้เบอร์สิบนะครับผม ส่วนใหญ่วิธีการหมุนนะครับ วิธีการหมุนน็อตตัวนี้นะครับ เราจะดูข้างซ้ายหรือข้างขวาเป็นหลักนะครับ ถ้าถ้าตัวนี้ ข้างข้างซ้ายครับ หมุนเข้ามันจะหมุนทางนี้ใช่ไหมครับ หมุนเบรกเข้า หมุนเบรกออกก็คือหมุนทางนี้นะครับ เราจะหมุนตามหมุนน็อตตัวนี้เราจะหมุนตามน็อตเบรกออกนะครับ ก็คือหมุนตามเข็มนะครับ ถ้าเป็นรอกทางขวาก็จะเป็นหมุนตามเข็มนะครับ สลับเอาล็อกหมุนน็อตตัวนี้ออก อ่านี่ เอาทีหลังนะครับ เราก็ต้อง เปิดสปูลนะครับ รอกตัวนี้ผมก็เคยเคยรื้ออยู่นะครับแต่ ลืมมาแล้ว ช่วงนี้ไม่ได้ซ่อมมานานนะครับตัวนี้เป็นรอกของลูกค้า ลูกค้าใช้แล้วใช้มานาน สองปีแล้วครับแล้วก็มันมีปัญหาก็เลยเอามาให้ซ่อมนะครับผม ก็เลยรับซ่อมให้ปกติผมก็ไม่ได้รับซ่อมรอกนะครับ แต่ซ่อมรอกให้ลูกค้าทางร้านก็รับซ่อมอยู่นะครับ สำหรับลูกค้าทางร้าน ที่ซื้อจากร้านราชาฟิชชิ่งนะครับ ก็เป็นห่วงนะครับก็คือถ้ามีปัญหาเดี๋ยวทาง พวกผม สามารถซ่อมให้ได้ครับผม ไขควง อ่านี่นะครับ ตัวนี้คือของ ตัวนี้คือชุดเฟืองนะครับ รอกตัวนี้เคยรื้อรื้อมาแล้วนะครับดูจากสภาพ ไม่น่าจะใช่รอกที่ไม่เคยรื้อออกมาแล้วเป็นรอกที่เคยรื้อออกมาแล้วก็เปลี่ยนจระบีอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนตัวต่อไปก็คือตัวนี้นะครับ เราจะต้องแกะตัวนี้ออกมา นี่นะครับ อ่าต้องหา ไขควงแบนหรือว่ามีดคมๆนะครับมาแกะออก ปลายมีดมา จิ้มกิ๊บตัวนี้ออกนะครับ เอาไขควงดีกว่า นี่ครับ ส่วนบูทตัวนี้นะครับส่วนบูทตัวนี้ถ้าใครจะเปลี่ยนเป็นลูกปืนสามารถเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้ ใช้ขนาด ถ้าจำไม่ผิดส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นสี่คูณเจ็ดนะครับสี่คูณเจ็ดคูณสองจุดห้านะครับอ่า เป็นสี่ขนาดสี่คูณเจ็ดคูณสองจุดห้าครับถ้าใครอยากเปลี่ยนเป็นใช้เป็น ลูกปืนนะครับ บูทตัวนี้ นี่นะครับนี่คือตัวหนอนนะครับ แล้วก็เอาอะไรมาเปลี่ยน นี่ครับคืออะไรกับตัวหนอนเดิมนะครับเป็นตัวหนอนพลาสติกนะครับตัวนี้ของชิมาโน่รุ่นนี้นะครับพลาสติก ก่อนใส่แล้วก็ทาจระบีอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ ใส่กิ๊บเหมือนเดิมนะครับมาใส่ต้องระวังด้วย นี่นะครับครีมบีบเข้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย หายชี ต้องระวังให้ดีนะครับแบบเมื่อกี้ตัวอย่างเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับก็คือทำอะไรหล่นนะครับ การทำอะไรหล่นแต่ละครั้งนี้โอกาสที่จะหายนี่สูงมากนะครับก็คือของมันตัวเล็กนะครับ ของมันตัวเล็กมันก็เลยทำให้สามารถ หลุดได้ง่ายครับหลุดแล้วก็หายหายไปได้ง่ายครับอ่า นี่ก็คือ เปลี่ยนตัวนอนเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนตัวนอนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือเขาควายครับ เขาควาย ตัวนี้ก็เป็นเขาควายของแท้นะครับผม ที่จริงเขาควายของเทียมก็ก็มีขายนะครับแต่ลูกค้าพอดีลูกค้าอยากได้ของแท้หมดเลยนะครับผม อ่าของแท้นี่จะต่างกับของเทียมที่ชัดๆก็คือมันจะมีตูด ตรงท้ายนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้นี่ครับอันนี้ของของเก่ามันนะครับ เห็นไหมครับจะมีตูด อ่าแต้มจาระบีนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผม ปิดฝา ปิดไม่ต้องแน่นนะครับไม่ต้องแน่นมากโอเคพอดีนะครับเห็นไหมครับแค่นี้มันก็ ไหลได้สบายสบายนะครับผม ต่อไปก็แค่ประกอบกลับนะครับ ประกอบกลับคืน เฟืองพิเนียน เติมจาระบีให้ลูกค้านิดนึงนะครับ ใส่สปริง ต่อไปก็ใส่น็อตกลับคืนนะครับ พยายามจำน็อตแต่ละจุดให้มันได้นะครับน็อตแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะครับน็อตที่ถอดออกมาสี่ตัวนะครับตัวนี้ครับตัวสีดำสองตัวนี้จะอยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็สีดำที่มันหัวแบนนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ขันไม่ต้องแน่นมากนะครับเดี๋ยวหัวน็อตเสียเอาแค่พอตึงมือนะครับผม แค่นี้นะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสามารถประกอบสปูล ฝาหน่วงเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วต่อไปเราก็มาใส่ชุดแขน ตัวนี้นะครับผิดนะครับใส่ตัวนี้ ตัวนี้จะต้องชนกันนะครับ จะต้องชนกันแบบนี้ครับจะมี ช่องว่างแบบนี้นิดนึงนะครับ อ่านี่นะครับ หมุนเฉยๆระบบหน่วงก็ทำงานนะครับตัวนี้ รอก็ขึ้นมือหน่อยนะครับ คือล็อกเก่าแล้ว อ่ายังไงครับไกด์ก็สามารถทำงานได้ปกตินะครับ ปรับเองครับ โอเคนะครับแค่นี้นะครับอ่ายังลืมใส่ตัวนี้ครับผม เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้เข้าไป เดี๋ยวผมต้องล็อกอันนี้ก่อนนะครับล็อกอันนี้ให้มันดีกว่านี้ก่อน ก็จบแล้วนะครับล็อกตัวนี้ แล้วก็ไม่ต้องขันจนแน่นมากนะครับมันจะถอดยาก อ่าแค่นี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับรอกตัวนี้กับอะไร ที่เปลี่ยนนะครับ เขาควายนะครับเขาควายกับ เฟืองตัวหนอนนะครับตัวนี้เออเขาเรียกว่า อาจจะเรียกว่าเฟืองสับปะรดหรือว่าตัวหนอนนะครับผมเรียกว่าตัวหนอนครับเขาควาย รอกรอก bait นะครับรอก bait ส่วนใหญ่นะครับรอก bait casting นี่จะเสียบ่อยมากที่สุดนะครับก็คือเจ้าเขาควายเนี่ยครับเราต้องมันดูมันตัวเช็คนะครับก็คือบางทีมันตรงนี้มันฝุ่นเข้าไปได้ครับฝุ่นเข้าไปได้พอใช้งานไปสักพักหนึ่งตัวนี้สึกนะครับพอสึกแล้วปุ๊บถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนหรือไม่ทำอะไรมัน มันจะคมนะครับพอมาคมปุ๊บมันจะไปกินทำให้ไปกินตัวนี้แล้วก็ทำให้ตัวหนอนนี่เสียด้วยนะครับ ตัวนี้หาซื้อง่ายครับอะไรหาซื้อง่ายเทียบก็ง่าย แต่แต่ หลายๆรุ่นนะครับไอ้เจ้าตัวหนอนนี่นะหาซื้อยากนะครับหรืออาจจะไม่มีเลยมันอาจจะทำให้รอกเรานั้น ต้อง ทิ้งไปเลยนะครับอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ กับเพราะหาเจ้าตัวหนอนนี้ไม่ได้นะครับอาจจะพวก ยิ่งพวกรอกจีนนะครับยิ่งไม่มีอะไรครับต้องเช็คดูบ่อยๆนะครับกับเจ้าเขาควายนะครับผมอย่าให้มันเสียถ้ามันเสียแล้วมันไปกินกันนี่ ก็ บางทีอาจจะได้ทิ้งรอกตัวนั้นไปเลยนะครับเพราะว่าหาอะไรไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้มันเป็นรอกแบนนะครับก็เลยดีหน่อยนะครับ อะไรเขามี support ครับผม แต่ก็ราคาแพงหน่อยนะครับอะไรเขาก็ อาจจะแพงหน่อยแต่ก็ยังมี support นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ พาพามาดูรอกเฉยๆนะครับพามาดูพารอกมาเปลี่ยนอะไรดู ก็คือไม่ทำไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วก็เลยอยากทำเล่นๆไปนะครับอ่ายังไงก็สวัสดีนะครับ ฝากอุดหนุนร้านราชาฟิชชิ่งด้วยนะครับอ่าแล้วสำหรับลูกค้าร้านราชาฟิชชิ่งนะครับ ถ้ารอกมีปัญหาเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องอะไรเรื่องอะไร เดี๋ยวทางร้านสามารถจัดหาหรือจัดหามาซ่อมให้ได้นะครับผม อ่า